โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมดีมคุงนะครับผมตอนนี้เราอยู่ในช่องพี่เต้ Xen Fire นะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับไต่ rank EP 2นะครับผมตอนนี้ผมอยู่กับน้องแท้ๆผมเองนะครับผมนะโอเคลง rank นะครับผมนะพาน้องมาไต่ rank นะครับผมนะน้องผมก็ rank เรื่อยๆกับผมเลยแหละนะครับจริงๆน้องผมนี่ rank heroic เลยนะ แต่คือตกมาเหลือโกได้ไงก็ไม่รู้นะท่านผู้ชม ก็รอห้องต่อไปครับท่านผู้ชมครับโอเค ก็ห่างหายกันไปนานนะครับ ไม่ได้ห่างหายดิแต่แค่ผมนี่แหละห่างหายกับเกมนี้ไปนานนะครับ จัดไป นะผมก็รอเฮ้ยมันนานจังวะมาละ ก็มาลองเล่นแบบว่าลองเล่นแบบทีมไม่ใช่ทีมดิดูโอนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับตอนนี้น้องผมก็อยู่ข้างหลังแหละมันไม่กล้าพูดเลยมากหรอกนะครับผมนะ โอเค มา โอ้ ตอนนี้นะครับผมคนที่ได้หอเกียรติยศสูงสุดนะครับผม ก็คือเจ้านี่ โอ้เสียงดังเกินนะครับผมก็เปลี่ยนชุดบ้างอะไรบ้างก็คือเบื่อ ไม่ใช่อะไรนะครับนะโอเค ตอนนี้เราก็รอ ไปเรื่อยๆนะครับ11วิชิวๆนะครับชิวเกินเอาจริง โอเคครับผมหวังว่าจะเป็นด่านที่เราถนัดนะไอแต่แรง part หนึ่งนี่คือแบบว่าตายแบบ มันไม่ควรจะตายแต่เอาจริงๆนะครับนะไม่เป็นไรครับทุกความผิดพลาดย่อมแก้ไขได้นะครับอยู่ที่เราว่าเราจะมีสติหรือเปล่านะครับเกมนี้ต้องมีสติพอสมควรนั่นไงเป็นด่านนี้อีกแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ นะใครยังไม่ดู EP 1ก็ไปดูได้นะครับท่านผู้ชมโอเคลงไหนดีน็อต ไม่รู้อีกจิบกายละ บะ ที่เดิม มึงหินเหรอ ไม่ถึงไม่น่าถึง ไปทุ่งหญ้าดีกว่าทุ่งหญ้าเอฟเรสนะครับท่านผู้ชมครับไป part ที่แล้วเราก็ทุ่งหญ้า part นี้ก็ทุ่งหญ้านะครับโอ้เจริญเจริญเด้อ ก็คือสามารถคอมเมนต์กันได้นะช่วยบอกพี่ด้วยว่าลงตรงไหนของจะดีนะครับนะเดี๋ยวพี่จะวันหลังจะไปลงนะโอเคครับผมตอนนี้คนลงนี่ ไม่เห็นเลยนะ แปลกฮะ ไม่มีคนเล่นจริงวะเนี่ย มันไม่มีเลยอะท่านผู้ชมแต่ตอนเราลงมาอีกนิดนึงมันอาจจะ generate มาให้เห็นก็ได้นะท่านผู้ชมครับ โอเค เอาไปคนละหลังเอาหลังนั้นไประวังดีๆนะเผื่อมีคน โอเคตอนนี้ผมได้ปืนมันอะไรปืนบ้าอะไรชุดก่อดิ นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ต้องระวังคนด้วยนะไม่แน่มันคือมันอยู่ จะถามว่ามีไหมมันมีอยู่แล้วท่านผู้ชมแต่คือเราไม่เห็นแค่นั้นเองนะครับนะครับท่านผู้ชมครับ ไป เราได้ลูกซองแล้วนะครับผม โอเคตอนนี้ระหว่างนั่นไง พูดไม่ทันขาดคำท่านผู้ชม ไม่เดี๋ยวมันบั๊กอะไรนี่ อะไรอะไรอะไรเข้าหัวเข้าหัวนะ น็อกน็อก สวย โอเค ไม่มียามีเอาให้มานี่มานี่มาหลบบ้านหลังนี้ก่อน อย่าโดนอย่าโดนไม่ใช่อะไรนะเอายาไปบางคำน้อย โอเคเราได้มาแล้ว1คิวนะท่านผู้ชมแต่ตอนนี้เนี่ยเราต้องระวังดีๆนะ เอ้ยผมไม่ได้ตาล่าสังหารเหรอวะ ฮะ น้องเมื่อกี้ใครยิงวะ น็อต เอ้า ทำไมไม่ได้ตาล่าสังหารผมงงกับตัวเองเลย หรือว่าเราฆ่าด้วยอย่างอื่นวะไม่รู้นะตอนนี้อัพเกาะกันดีกว่าครับ เราจ้าบเหรอ เอาไม่ทันละ มันไม่มีตาล่าสังหารงงว่ะเรายิงด้วยเอ้ยเจอแล้วเจอแล้วน็อต เจอแล้วตอนนี้ อยู่ด้านหน้าเรานี่เอง ใช่ป่าวะหรือผมตาฝาดวะ ผมว่าผมตาฝาดนะแต่ผมลองเข้าไปแบบว่าใกล้ๆก่อนนะ เอ้าตาฝาดขอโทษ ผมนึกว่ามีคน ที่ไหนได้ไม่มีคนครับผม โอเคผมงงกับตัวเองทำไมไม่มีตาล่าสังหารนะ ไม่เป็นไรครับน็อตตามมา มาครับ เดี๋ยวเราจะตรงหน้าไปที่ ทุ่งหญ้าก็ทุ่งหญ้าจะอะไรครับนะมันมีหลายที่ ตอนนี้คนเหลือ40คนคือดูจากทรงเกมยังตึงอยู่นะ เกมยังตึงมากเลยแหละถ้าพูดถึงเนี่ยเกมยังตึงมากด้วยนะครับทุกท่านผมเอาไปนะครับท่านผู้ชม ตึงมากเลยนะเนี่ย38จริงๆผมว่ามันต้องเหลือสัก ประมาณนี่น้องมี AK ละมาเอา มีเอาได้แล้วนะงั้นเอาเลย ผมว่ามันน่าจะเหลือประมาณสักแบบยังไงวะผมอธิบายไม่ถูกนะครับผมท่านผู้ชม ขอ โอเคงั้นอย่าทิ้งกระสุนนี้ให้เอากระสุนแดงไป นี่มีอีกเอาไปเอาไป เอาไปเอ้ยเดี๋ยวพันท้ายโอเค โอเคครับผมตอนนี้ ไปไหนดีอะเราอยู่กลางเราอยู่ในวงเว้ยเราไม่ได้เชิงว่าอยู่กลางวงเราอยู่ในวง แนะนำนะตามมาทางนี้ดีกว่า เนี่ยข้างหน้าเราเนี่ย เราจะไปแคมป์ตรงนั้นครับท่านผู้ชม ไม่เชิงว่าแคมป์อะเราเล่นแบบว่าสไตล์เหมือน EP แรกที่เราเล่นนะครับ แต่เราไม่แน่ใจนะครับว่าจะมีเจ้าถิ่นหรือเปล่านะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมกับน้องผมด้วยนะครับนะ โอเค รู้สึกว่า คนที่ฆ่าบ่อยๆเนี่ย จะเป็นหอไอที่หอเกียรติไอยศไอนั่นแหละสูงสุดอะแสดงว่ามันเก่งน่าดูนะครับผมก็เราก็ต้องระวัง พอสมควรนะครับผมเรียบร้อยแล้วแหละ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่า วงต่อไปเนี่ยจะอยู่ไหนนะครับนะ รอลุ้นกันเลย ฟับ มายัง เอ้าน็อตหยิบไปได้ไหมเนี่ย น็อตเอาไปเหรอ เอ้าผมว่าผมงงกับเกมไหมเนี่ย อะไรวะ ทำไมมันไม่ขึ้นอ่ะเดี๋ยว เริ่มงงไปหมดละ ตอนนี้เริ่มงงไปหมดแล้วท่านผู้ชมครับ โอเค น็อตอยู่นี่ไปเฝ้าไป ยึดที่ไป ตอนนี้นะครับรู้ว่ามันอยู่ไหนนะครับ งงนะ งงไหมช่วงนี้ผมเริ่มรู้สึกงงกับเกมแล้ว ตาล่าสังหารผมก็ไม่ได้ทั้งที่ผมเลือกตาล่าสังหารมาหรือผมไม่ได้เลือกมาก็ไม่รู้ นะครับตอนนี้เหลือ23คนแล้วนะครับผม โอเค step ง่ายๆนะครับการลง rank เราเน้นอันดับอย่างเดียวครับผมไม่เน้น kill นะครับผมนะก็ถ้าเกิดใครเห็นผม kill แบบ20 up อะไรเงี้ยก็ต้องรอดูตอนที่ผมไม่ได้ลง rank นะครับผมนะตอนนี้เนี่ยคือเราอยู่ในวงเว้ยเจอคนเหรอ อย่ายิงมั่วอย่ายิงมั่ว คือแบบว่าเราห้ามยิงมั่วเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมนั่นไงมีคนมาหาเราแล้วถ้าเกิดเรายิงมั่วนะครับเราก็จะเจอคนอย่างนี้เลยครับท่านผู้ชม โอเค เอาเลย โอเคเนาะยิงอย่างนั้นยิงอย่างนั้นไปนะ ยิงงั้นไปแต่พยายามหลบด้วย เดี๋ยวผมจะลงไปข้างล่างด้านล่างนะครับผมนะ เอ้า ปะโถ มาแล้วท่านผู้ชม นี่ไงไม่ต้องห่วงอ้าวแตก น้องผมแตก ไม่นะท่านผู้ชม โอเคตอนนี้ผมได้แบบของที่แบบ พอสมควรอยู่นะโอเคงั้นผมขึ้นมาครับขึ้นบ้านดีกว่า นี่ครับผม โอ้น้องไม่น่าตายเลยว่าเสียดาย นะครับตอนนี้ น้องผมแตกเป็นที่เรียบร้อยน้องบอกแล้วไงวันหลังจะไปยิงมัน เฮ้ย โอเคครับผม ตอนนี้น้องผมมีโอ้ ก็โกอยู่ตอนนี้มีคนปะวะ ผมขอทิ้งของที่ผมไม่ใช้ก่อนนะ ของที่ผมไม่ใช้มีอะไรบ้างวะเนี่ย กับดักระเบิดผมไม่ค่อยใช้แล้วกันเนาะเก็บไปก่อนเอาเก็บไว้สักอันนึงนะครับ มีคนมาแล้วโอเคผมว่าผมไม่ต้องมีอะไรเยอะละ เดี๋ยวนะ มันมีคนมา ใช่ไหม ใช่บนี่ มันจอดรถผมไม่แน่ใจนะ เน้นฟังเสียงครับ ผมเน้นฟังเสียงนะ มันเงียบอะ เงียบเงียบอย่างนี้เดี๋ยว ไม่ใช่เรื่องตลก เงียบอย่างนี้ไม่ใช่เรื่องตลกนะ เฮ้ย อย่างเงียบอย่างนี้สิ ตอนนี้ผมขอดูนะ ถ้าเกิดวงมาจบที่เรามันจะดีมากเลย โอเคงั้นเรารอดูวงแล้วกันเนาะ โอเคผมท่านผู้ชมงงเฮ้ยเฮ้ยชิปก่ายแล้ว UAV มาตรงนี้อีกเฮ้ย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  อย่านะอย่านะ อย่านะ โอ้ผมต้องแบบ นิดนึงผมต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ เขาเรียกว่าอะไรวะแบบต้องแบบ spy นิดนึงนะครับท่านผู้ชม ก็ เราต้องเนียนอย่างเดียวนะครับตอนนี้น้องผมไปกินข้าวนะครับนะ ก็ดึกแล้วตอนนี้ดึกแล้ว นะ โอเค ตอนนี้น้องผมก็ไปแล้วนะครับผมก็ทิ้งผมอยู่คนเดียว เจริญเจริญคือตอนนี้มันดึกมากท่านผู้ชมคือผมมาจากกลับจากโรงเรียนดึกมากนะครับ โอเคคือข้างหน้าไม่มีคนแล้วชัวร์ๆแต่ฝั่งเนี้ยไม่แน่เอา เฮ้ย ไม่ใช่เรื่องตลก ไม่ใช่เรื่องตลกนั่นไง เฮ้ยไม่มีอะไรจะเสียแล้วกู <laughs> เฮ้ยโอเค ตอนนี้เนี่ย นี่ไงเราเจอแล้ว จอด้วย ก็มาดิ ก็มาดิครับ โอ้โหมันก็ ไม่จบไม่สิ้นเนาะ แต่ผมรู้แล้วมันอยู่ไหน ผมจะเล็งกับมันนะเอาดิ จะวัดเชิงเหรอ จะวัดก็มาดิครับ แต่มันไม่มาครับท่านผู้ชมครับ ระวังตายนะเตือนไว้ก่อนอยู่ตรงนั้นน่ะ แต่ตรงนี้กูก็ตายได้นะเนี่ยเอาจริง ตรงนี้ผมก็ตายได้นะเนี่ย เสียเปรียบอยู่ อ้าวเฮ้ยเสียงบั๊ก เสียงบั๊กอยู่ใส เสียงบั๊กอยู่ใส แต่ผมอยู่ในบ้านไง ผมจะดูดิมันจะทำยังไง มันออกมาแล้วปะวะแต่ถ้ามันออกมาแล้วผมก็ต้องเห็นแสดงว่ามีคนอยู่ขับรถแถวๆเราอุ้ยวงอยู่กับเรา พอโชคดีอยู่พอโชคดีอยู่ ตอนนี้เนี่ยคนเหลือ12คนนะครับท่านผู้ชม คือ ไต่แรงทุก EP เราจะพยายามติดท็อป10นะครับ จะพยายาม อุ้ย ปืนโผล่ป่ะนี่ ปืนโผล่ป่ะนี่ โอเคเลสโซนพ้นแล้วครับ ฝั่งนี้มันน่าระวังมากเลยนะเพราะโอ้โหหนุมานนี่มันโหดเกิน คนที่ชื่อหนุมานนี่เขา กล้าตั้งได้ไงวะเนี่ยโหดเกิน นะครับ อยากคือในใจคือแบบโคตรอยากเดินไปไล่ฆ่าเลยนะพี่ท่านผู้ชมแต่คือแบบ เราก็ในอันดับอะ แม่ และอีกอย่างคือ มันอ๋อมัน ผมลืมไปผมไม่ได้เล่นโซโล่นี่หว่าเล่นดูโอ ชิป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  <laughs> ก็ชิปอะ ชิปอย่างเดียวครับท่านผู้ชม หมดเหลือเกินนะเอาจริงวงบีบแล้วครับท่านผู้ชม ถ้าวงบีบเนี่ยตรงนู้นก็จะไม่เป็นห่วงนะ เราจะตกเป็นห่วงแค่ตรงเนี้ยนะครับ เก็บลงมาแบบ มันจะมีตรงไหนวะ ไอ้7-8 คนไอ้6 คนไปไหนวะ6-7 คนเนี่ย คือแบบว่าจะว่าตุ๊ดก็แบบมันก็ยังไงอยู่ครับคือมันเอาแรงอ่ะ เราเน้นแรงเราไม่ได้เน้นอะไรโอ้ถ้าวงอยู่ที่ผมนี่ จะเป็นอะไรที่ดีมากโอ้ไม่ได้อยู่กับเราครับ เก็บเสียงอยู่ไหนวะ มันเก็บเสียงอยู่ไหนวะ เฮ้ย เหมือนอยู่แถวนี้ นี่เจอแล้ว เล่นขอบวงก็บอก ไปไหนแล้วนี่ ยิงได้นะเอาจริงผมยิงได้นะตรงนี้ มันไม่ใช่มันเห็นผมนะ โอ้โหยิงบ่โดน เจ็บนะก็เจ็บนะ โอ้โห วงก็บีบกูอีกโอ้โหเฮียแล้วกู เฮียแล้วกู แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม โอ้ย เฮ้ยมันก็ต้องเข้าอ่ะท่านผู้ชม เฮ้ย โอ้ยกระสุนมันช้าเกิน โอ้โหกระสุนลูกซองมันชักช้าเกินว่ะ มัน reload ช้าเกินนะท่านผู้ชมไปหนุมานยิงผม โอ้ไอเวน <sighs> ในลำดับ <laughs> โอเคท่านผู้ชมคือแบบไม่ค่อยมีอารมณ์เล่นเท่าไหร่นี่ครับนะผมเหนื่อยผมเครียดท้อ แต่ก็มาทำคลิปเพื่อท่านผู้ชมนะครับก็ไม่สบายด้วยแหละเป็นไข้นะครับนะเอาเป็นว่าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะได้แชมป์ก็ได้อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบายเจอกันครับผมเย้